ทุกคนเหอ วันนี้เราจะมานึ่งกุ้งส้ม กุ้งเคยที่เขาเอามาหมักดองให้มันเค็มๆ มัน ถ้าไม่นึ่งเราก็กินพันนี้ได้เลยนะ กินกับหัวหอมแล้วก็พริกสด ก่อนอื่นก็ไปหาไข่กันเลย แล้วก็ให้ผัวไปเอาไข่จากแม่ไก่ที่กำลังควัก ไข่ของไก่ที่เลี้ยงแบบธรรมชาติ ไข่ไก่บ้านกินหรอยกว่าไก่พันธุ์นะทุกคนเหอ เราจะใช้ไข่สัก 8-9 หน่วย ไก่ก็เลี้ยงแล้วแต่เวรแต่กรรมธรรมชาติสุดๆ แล้วก็ไปเตรียมตำกันเลยทุกคนเหอ นึ่งกุ้งส้มของเราก็จะมีไข่ไก่ ไครหอม แล้วก็พริกสด แล้วก็น้ำเทะกันนะทุกคนเหอ กุ้งเคยนี่เป็นกุ้งที่เขาเอาไปทำเกยอัน ที่เขาไปทำกะปิอัน เราสั่งให้น้องแม่ผัวเราทำไว้ให้ เพราะแกมีอาชีพหากุ้งเคยมาทำเกย อันนี้กุ้งเคยจากพังงาเลยนะทุกคนเหอ ไปซอยทุกอย่างกันเลย ซอยหอม ตะไคร้ แล้วก็พริกสด อย่าถามสูตรนะทุกคนเหอ แล้วก็กะๆ เอานี่ ซอยเสร็จก็มาลงมือกันเลย ตอกไข่ใส่ลงไปก่อน ใช้สักแปดหน่วย เพราะหน่วยมันเล็ก ไข่ไก่บ้านนั้น ไก่ก็ออกไข่กินไม่ทันนี่ทุกคนเหอ ตอกไข่เสร็จก็ใส่เทะลงไป เราใช้หัวเทะมาเลยนะทุกคนเหอ จะได้มันๆ ใส่น้ำตาลหิด แป้งหวานหิด ถ้าคิดว่าไม่ถึงแป้งหวานก็ใส่เพิ่มลงไปเลย <laughs> แล้วก็เอาไครหอมพริกสดใส่ลงไป เราก็ใช่รู้ว่าไหนใส่ก่อนใส่หลัง ใส่ๆ รมๆ ไปตาทุกคนเหอ พอสักเดี๋ยวก็ต้องมาตีให้มันเข้ากันอยู่เท่แหละ ตีๆ คนๆ ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเข้ากัน กุ้งส้มพอเอาไปนึ่ง แม่ผัวเราเรียกนึ่งเคยเค็ม ตกลงมันคือกุ้งส้มหรือว่าเคยเค็ม <laughs> วันนี้ทำแบบให้ๆ อีกแล้วทุกคนเหอ เพราะของยากๆ ให้แม่ผัวทำ <laughs> ให้แม่ผัวขูดพร้าวปั้นเทะ เลื่อยฟืนแล้วก็ก่อไฟ <laughs> นี่แล้วก็ใส่ดีปลีที่เป็นหน่วยๆ โรยหน้าลงไปกัน เพื่อความสวยงาม นี่ๆ สุกแล้วทุกคนเหอ นึ่งไว้เป็นชั่วโมงนี่ หรอยนะทุกคนเหอ เคยกินไหมอ่ะ หอมกุ้งส้ม แล้วก็มันๆ กะเทะ ลองไปทำแลตา หรอยจังฮู้นี่ทุกคนเหอ เดี๋ยวไปหลาดหาลูกตอมาหมกสักขิด หรือว่าตอต้มก็กินหรอยเข้ากัน แต่ละวันกินข้าวได้หลายโคมนี่ ว่าไรไม่ผอมสักที